ยามดังไปน้ำฟังเพลงไปน้ำโอ้
<laughs> เสียงหอกระจายข้าวบ้านขวาว
ปลากระสูบ ปลาพอน้อย แม่เสือปลาเข็งเลยน้อง แม่เสือพุ่นมากคำคำ ครับบ่คักคือตำหุงเนาะ โอ้มาดีแล้วแม่
ดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า วันนี้มายามด่างกับพ่อใหญ่ปอมจ้ามากูด่างเนาะพ่อใหญ่
มายามดังครับมาใส่เมื่อวานนี่จักสิแล้วบ่แล้วมาเฮิมห้ำเฮิมห้ำอยู่ไปมาบ่ตกซ้ำ
ห้องซุมื้อแต่บ่ตกฝนก็ได้ได้ไปหยังพ่อใหญ่
ปลาเข็งยังว่า โอ้ ถือกระถือปลาเข็งบาดนี่
ตัวใหญ่อยู่ต้นแม่พ่อใหญ่
นี่อ่ะ ปลาเข็งนี่แล้วมันได้พ้นดีอ่ะ
มื้อนี้ใส่อยู่หนองกระทุ่มจ้ะบ่ได้ลงไปห้วย
นี่บ่ได้ใส่หวยแล้วครับมัน นี่จัดทางหนองคม
หนองกระทุ่มเนี่ย
เพราะว่าหวยไปน้ำใดเนี่ยโอ้ย หมุนหมดเลยดังเอาถือแล้ว
ปางไป
มันก็ถือแตะปลาเข็งเด้อฮั่น
โอ้มันตายบ่ตัวนั้นโอ้ตัวใหญ่ต้นไหม
บัว
โอ้มีแต่ปลาเข็งตัวใหญ่พี่น้อง
ตามตัวปนกินบ่เบิดได้บาง
โอ้
ไปยังเอาเขาพอแล้วเอาถึงอีกแล้ว ปลาเข็งอีกแล้ว
โอ้แต่ปลาเข็ง
ดังปลาเข็งตัวนี้ไหม
ตัวนั้นตายหรือบ่ตายวะเนี่ย
คือตายละ ตายเลยตัวนี้ ปลาไปนี่แพ้เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะน้ำพระเจ้าบ่ให้คนเดียวตาปังปีนี้ปลาเลย แพ้ได้บ่ ดีแล้ว ถ้าพี่นาพระเจ้าฟังดอกถืออีกแล้วเจ้า
ปากกาหน่อย
ปลาปิด ปลาเข็งมันต้องถือดัง4
โอ้
เส้น5 เส้นตัวแม่น เอาปลายังถือกันดีหมดละพี่น้อง
เดี๋ยวไปยังพ่อใหญ่
สูตรวะ
โอ้ปลาสูตรไง
ปลากระสูบ ปลาพอน้อย พี่อะปลากระสูบอะ
ปลาตัวใหญ่ อันนี้ด่างห่างเนาะไป
4 เส้น 5ตัวนี้ แต่พอถือว่าห่างไปเลยโอ้ เข็งนี่
โอ้ปลาเข็งไงตายบ่นไป
วานบ่ตายเลยนี่แม่นบ่
โอ้ตัวปลาเข็งไหม
เออ
โอ้ปลาตายโอ้
บ่ตายหลิ
ตัวบักใหญ่เลย
แม่เดียวแม่ละปนเลย
แม่เดียวปนอิ่ม
โอ้ปักปักปัก เอ๊ะ นี่แหละมันปลดยากปลาเข็ง หมุนมัดเลยมึงเนี่ยตัวปลาเข็งเลยพี่น้อง
ตัวปลาเข็งตัวบักใหญ่เลย
แม่ละปนเลย ยามดังไปน้ำฟังเพลงไปน้ำโอ้
<laughs> เสียงฮอกระจายข้าวบ้านกวาว
เที่มันมีความสุขหลายสบายนี่ ยามดังมันฟังเพลงวะเนี่ย ห่างๆปลามัน
พี่เดี๋ยวพ่อใหญ่ปลาตอง
เฮ้ยล่ะ
ตองน้อย
โอ้ ลักถือไปย้ำเลยเนาะเห็น เนี่ย
อ๋อมื้อนี้เพิ่นไปฉีดโอ้ลืมตอนนี้บ่ได้ไปวัดความดันซอยเพิ่น เพิ่นไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มื้อนี้
อ่ะปลาตอง
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศ
ลองดูปลาตอง นี่ปากกา
ปากกาหน่อยก็ถืกด่างห้างมัน
กาหน่อย
ถืกห้างมัน ปลานิลโอ้โอ้หลุดมือเด้อพ่อใหญ่
ลิ้นหลายเด้อน้อง ที่ซื้อดัง
มันบ่ทันได้ใหญ่เนาะพ่อใหญ่
ที่ซื้อดังฟิตเส้นน่ะล่ะ เนี่ยกำลังงูใหญ่กับใหญ่ที่นี่ลูกมันหรอก
โอ้ไปยังพ่อใหญ่นั่น
โมเมนปลานิ่นที่นี่
โอ้ปลาดุกตายจ้อย
ปลาดุก
ตายบ่ทันตายนั่นตายแล้วเด้เนาะ
มันดังอุ่มลุ่มเลยโอ้ย
โอ้ปลาดุกใหญ่ตาย
ตาย
โอ้เสียดายแต่บ่ได้ลาบเนาะพ่อใหญ่ มันลาบได้บ่นั่นพ่อกระต่าย
มันบ่แซ่บหรอกมันมีแต่หนึ่งเท่าละขันมันตายจังซี่ปลานี่
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดิก
หันหลุมอุ่มเลย <laughs> หันขาขันแน่
บ่ตายก็อยู่บ่ได้ อันนี้หันปัน
ขึ้นหายใจบ่ได้
ถ้าปลดก็ปลดยากกูปลดบาด
บ่จักหม้องสิปลดเลยหันคักหันแน่
จังไดล่ะ
หันหลุมอุ่มเลย
ทางเลยล่ะวะ จากทางออกทางเขาเลย โอ้
อู้ปลาตอง
ถึงปลาตองแล้วเหี้ย
อู้ตัวใหญ่อยู่ตัวบาด
ลำตาดังละ บ่ปานใดบ่ตัวใหญ่ปานใด จับบ่ ตรงก็ตายไง โอ้เท่น้ำเท่น้ำ เท่น้ำไหล รักกระลมบ่รักสักบ่อยู่
โอ้เป็นไดพ่อใหญ่วันนี้สิมากินข้าวทงว่าติ
มาเด้อครับนี่ก็กินข้าวอยู่หน้าแล้วครับเบ็ดหน้าเนาะ
ใส่กันนะพ่อใหญ่ข้าวกับหยังแหน่มื้อ ตำบักหุ่ง
กินหน้าก็อยู่ตำบักหุ่งซั่นแหละครับตำบักหุ่งปิ้งปลา
โอ้ปิ้งปลากันนะพ่อใหญ่ยกขึ้นมากันนะ
ปิ้งปลาก็ได้
ปลาตึใส่ด่างมาได้มื้อเช้าเนาะ
ใส่ดางมื้อเช้านี่ครับ มันแต่บ่ได้กินซ้ำเขาก็ได้แต่ว่าไป อบต.มาเปียวฝุ่นมาคำๆมันก็แล้วก็จังได๋มาให้มาหน้าครับพุ่น มาหันไถบัดนี้แห้ง
<laughs> พ่อใหญ่ปอมพามาเบิ่งนาแห้งค่ะ
ก็บ่แห้งแต่เฮาหรอกว่าเขาเจ้าก็แห้งคือกันล่ะ เพราะว่า ฝนทันเข้าครับแต่ว่าก็ฟังข่าวแล้วก็ว่า ฝนก็ใกล้ๆสิเข้าแล้วคันบ่เข้าอีหลีก็ บ้านเฮาก็มีน้ำมีท่าสูบอยู่ดอกเฮาก็สูบมาใส่ล่ะครับ
เพิ่นก็รอเบิ่งฝนก่อนเนาะพ่อใหญ่
เพราะว่า รอเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนเบิ่งข่าวแล้วก็ว่าคือจังทรงสิ ตกสิหยังนี่ล่ะมาครับมาพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับบัด ตำบักหุ่งนี่ล่ะอยู่นาเฮาก็ได้แล้วอื่นก็บ่คักคือตำบักหุ่งหรอก
กินข้าวทง กินกับตำบักหุ่งเพิ่นว่า กับปิ้งปลาก็แซ่บแล้วเนาะพ่อใหญ่
ผู้หน้าข้างกันก็ได้ว่านนั่นแหละครับ เจ้าก็ได้ ปันถืออยู่เว้ยปลาก็ได้ ตัวน้อยเขาก็กินตัวน้อย หยัง ตัวใหญ่ก็มีอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่ทันได้
เพิ่นก็ว่าได้ตัวใหญ่เนาะพ่อใหญ่ <laughs> เอาไปห้วย
เป็นซั่นล่ะ แม้ว่าเพิ่นได้เฮาสิไป หอบบ่รถก็บ่แม่นเด้ มันอยู่กับจังหวะเด้ หาสิได้หาสิบ่ได้คือกัน เฮาบ่ได้ไปซื้อเนาะเฮาไปหา มันไม่ซื้อนี่โอ้ยเอาตัวใหญ่ปานใดก็ได้ เอาหาเอา ตอนนี้ไปก็ พออยู่บ้านไกลกันล่ะเขาก็ไต่บักหลายเสียนคือกัน
ต้องสิได้หลายเดะเนาะพ่อใหญ่ ด่างถุงปุ๋ยหนึ่งเต็มๆ
ว่าได้ตัวหนึ่งพะนะ
ปลาใหญ่
ได้ตัวเดียวนั่นล่ะดัง7-8 เซน เป็นบางมือเนี่ยมือหนึ่งก็ได้หลายกัน แดดได้ ขนาดพักเขาเก็บมาเขาเดี๋ยวเหี่ยวเลยนะ
เหี่ยวแต่บ่ทันเก็บนั่นติพ่อใหญ่ แดดคักแดดแน่ ฮ้องตึมตับตึมตับมื้อใดก็ไกลซุเนาะ
ว่าแด ดคักที่ช่วงนี้ แต่ว่า น้ำบ่มีน้ำโลกนี้ เขาจากแดงหมดเลย เจ้าว่าเขาเป็นโรคบ่นะมันแม่นเป็นโรคบ่เนาะว่านแห้งแล้ววันนี้มัน
เอา
เดี๋ยวมันปลายแดงนี่มันฮ้อน เจ้าก็กำลัง ขาดกำลังวันนี่กันล่ะครับผู้ใดก็ได้
กำลังลงไร่ลงนาเนาะ
<laughs> แต่ว่าบ้านเฮามันก็ เฮ็ดนาสองเที่ยล่ะครับ ก็บ่ว่ายามแล้งยามฝนก็เที่ยวไปให้เป็นนาอยู่ซั่นนี่ล่ะ แต่สำหรับผู้ใดไกลห้วยไกลคลองล่ะว่า ผู้อยู่ไกลเพิ่นก็บ่เฮ็ดดอก ว่าน้ำบ่เพียงพอก็ตายแล้ง เขาแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ มาลำยางเขาก็บ่กินดอกมันนี่ มันแดดโพด เบิ่งแล้วไถขึ้นแล้วก็ดีด้วยนะก็ได้พี่น้อง รถน้ำ จากลงมาเถิดน่ะแม่น5 รถบาท
ฝนตกมาก็สิขาดเละๆไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เป็นไงโพด เบิ่งแล้วทุบจักสิ แล้วบ่แล้วเด้นี่ ทุบก็สอดอีกแล้ว หลายปีพี่น้อง หน้าห้องอยู่ติดบ้านกันบ้านนี่เขาสิได้ปลาบ่ได้ดิบัดนี้ เดี๋ยวตวงมาจัดการนกพิราบ ไปนอนใต้ตวงแล้วว่าเห็นนก <laughs> นกพิราบลาย ไอ้หน้ากินปิ้งปลาสิล่ะน้ำเจ้าเขากินลาบงัวใช่ไหมครับ ที่เขาเจ้าก็ ว่านกัน ดำให้ดำหน้า เดี๋ยวซุมือเขาเจ้าบ่ได้ดำหน้าดิมือบ่ได้ว่านกันได้บัดนี้ จ้างดีก็ว่านกันว่านเขาแล้วเขารถปั้นมัน
บ้านเขาซุมื้อก็ใช้เขียงเดะพ่อใหญ่
ทั้งเคียงแล้ว ผู้ใส่ก็ใส่ผู้บ่ใส่ก็เอามือวานเอาก็เอาละ โอ้ ปีนะ ผู้ปลาจำจะหลายครับเด้อน้องถม น้องก็ถมบ้านห้อง ก็จะหามฟังเลย ปลานี่บักหลายละ หามมาฟังเลยห้าวปลาขวัญนี่ละ พอน้ำจะมีนี่บ่เหลือ
อ๋อพ่อใหญ่เป็นไดมื้อนี้กินข้าวอิ่มแล้ว
เขาอิ่มหมดแล้วครับ มันฮ้อนกินข้าวกับ บ่ได้หลายปานใดเด้ครับมันแดดคัก
แดดคาคักเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เห็นว่า แต่ผู้นั่งอยู่ห่มก็ฮ้อนเนาะครับผู้เฮ็ดเวียกสิวางได้เฮ็ดเวียกตากแดด
จ้ะ
อ้า ว่า แดดจังได๋มาอุบาทอุบายครับวันนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ว่าไป เบิ่งทางหัวไร่ไปนานํครับทางกันทันแล้วเด้อครับพุ่นน่ะผมว่า โอ้คือสิทางบ่ไหวดอกมื้อนี้ผมว่าลงมาแล้วว่าสิเอาเคียงไปให้ ช่างสมจิตอยู่ บ้านสวนเฮาบ่ล่ะเบิ่งให้ครับบ่ซั่นบ่ไหวแท้ๆผมเบิ่งแล้ว เพราะว่ามันหญ้าหลายเกินไป ตัดนี่ จังสิแล้วเด้เพราะว่าน้ำข้างทางนี่ก็ตัดลำบาก เพราะว่าเขาเจ้าก็ต่อประปาลงไปเขาเจ้าก็มีเรือนมีบ้านอยู่ซองอยู่น้ำทงเนาะ แต่น้องเห็นบ่ระวังสิก็ มาเทียนไปถือแตกเขาเจ้าก็บ่ได้ใส่น้ำใส่ทาเฮาก็เห็นใจเพิ่นคือกัน
จ้ะ
มื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็จังสิเปลี่ยนเวียกเฮ็ดงานต่อไปเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผู้เขาเจ้ากดไลค์กดแชร์หรือว่าผู้เจ้าติดตามเนี่ยขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ